ไม่ว่าจะเป็นการต่อระบบน้ำและการทำสปริงเกอร์ที่เพื่อนๆบนโลกออนไลน์แชร์มา ล้วนแล้วแต่เป็นการ DIY ที่มีประโยชน์และประหยัดมากๆเลยค่ะ ทางเราเองก็ลองมาหลายวิธี จนมาประทับใจและชอบมากๆกับวิธีนี้ นั่นก็คือ การทำสปริงเกอร์ด้วยขวดน้ำและต่อเข้ากับท่อ PE ซึ่งมันช่วยประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายเราลงไปได้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ทางเราก็เลยจะมาแชร์วิธีการทำเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจลองนำไปปรับทำใช้ดูค่ะ แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีทำให้เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ 1. ขวดพลาสติก ในที่นี้เราใช้ขวดน้ำอัดลมค่ะ 2. ท่อ PVC ขนาด 4 หุน หรือใครมีท่อ PE ก็ใช้ท่อ PE ได้เลยนะคะ 3. เข็มหมุดและเข็มขนาดใหญ่กว่าเข็มหมุด อาจจะเป็นเข็มที่เราใช้เย็บผ้าก็ได้ค่ะ วิธีทำจะมี 2 แบบ 1. แบบเน้นให้น้ำกระจายไกล แรง ตีวงกว้างและ 2 แบบที่ให้น้ำกระจายตีทรงพุ่ม ให้น้ำลดโคนต้นไม้ได้ด้วยค่ะ วิธีทำวิธีที่ 1 แบบเน้นให้น้ำกระจายไกล แรง และตีวงกว้าง ให้เพื่อนๆเจาะรูขวดพลาสติก ในที่นี้เราจะใช้เข็มที่ขนาดใหญ่กว่าเข็มหมุดนะคะ วิธีแรกนี้ให้เจาะรูแค่ 2 แถว โดยให้เจาะด้านก้นขวด ซึ่งข้อดีคือขวดน้ำอัดลมจะมีเส้นวงกลมรอบๆ ให้เราใช้เข็มเล็งเจาะรูลงไปตรงๆ ตามเส้นวงกลมไปจนครบรอบได้เลยค่ะ ระยะห่างของการเจาะให้เจาะถี่ๆ แต่ละรูห่างกันประมาณ 0.5 มิลลิเมตร ตามที่เราทำให้ดูเลยค่ะ จากนั้นให้เจาะแถวที่ 2 โดยเจาะด้านบน วิธีการเจาะให้เจาะเฉียงขึ้นตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ เจาะไปจนครบรอบเหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้มาดูวิธีที่ 2 กันค่ะ แบบที่ทำให้น้ำกระจายตีทรงพุ่มให้น้ำสามารถลดโคลนต้นไม้ได้ด้วย ให้เพื่อนๆเจาะรูขวดพลาสติกโดยใช้เข็มหมุดขนาดเล็กเจาะให้เป็น3แถวดังนี้ค่ะแถวกลางแถวแรกให้เจาะรูลงตรงๆตามเส้นวงกลมไปจนครบรอบระยะการเจาะก็ให้เจาะถี่ๆแต่ละรูให้ห่างกันประมาณ 0.5 มิลลิเมตร เจาะแถวแรกเสร็จก็ให้เจาะแถวที่2ด้านบนโดยเจาะเข็มให้เฉียงขึ้นเจาะไปจนครบรอบเหมือนเดิมทั้ง2แถวนี้ทำเหมือนวิธีแรกค่ะ เสร็จแล้วให้เจาะแถวที่3โดยใช้เข็มเจาะแบบเฉียงลงด้านล่างเจาะไปจนครบรอบเหมือนเดิมเลยนะคะอย่างที่เราทำให้ดูเลยค่ะ เจาะเสร็จแล้วก็ไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะวิธีใช้ให้นำท่อ PVC ขนาด 4 หุนเสียบเข้ากับขวดถ้าใครเสียบขวดเข้ายากหรือใครใช้ท่อ PE ต่อเข้ากับขวดให้ใช้ไฟลนปากขวดด้านในเล็กน้อยแล้วค่อยเสียบขวดหรือท่อ PE เข้าไป จะช่วยให้เสียบเข้าง่ายและแน่นทนนานมากขึ้นค่ะในที่นี้ทางเราใช้ท่อ PVC ที่เหลือเศษมา DIY ทำจะทิ้งไว้เฉยๆก็เสียดายนั่นเองค่ะจากนั้นให้เพื่อนๆหาไม้หรือวัสดุอื่นก็ได้ค่ะมาตอกลงดินเพื่อเตรียมยึดสปริงเกอร์ขวดพลาสติกของเราตอกเสร็จก็ให้นำตัวสปริงเกอร์ต่อเข้ากับระบบน้ำในที่นี้เราทดลองให้ดูด้วยสายยางไปก่อนนะคะเรายังเตรียมท่อ PE ไม่ทันค่ะจากนั้นใช้เชือกหรือ cable tie ยึดสปริงเกอร์เข้าให้แน่นกับไม้หลักก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเปิดน้ำลองใช้กันดูค่ะอันแรกที่โชว์อยู่ตอนนี้คือตัวที่เราเจาะรูแค่2แถวนะคะระบบน้ำถือว่าสวิงไปได้ไกลได้แรงมากพอสมควรเลยค่ะแต่จะไม่ลดลงโดนที่โคนต้นไม้โดยตรงนะคะเราต้องกะระดับความสูงของท่อ PVC เอาค่ะซึ่งมันก็สามารถลดเพิ่มได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะการกระจายของน้ำตีวงกว้างประมาณ 4 เมตรลดน้ำต้นไม้ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 4 ต้นรอบๆค่ะ ทีนี้เรามาเปิดน้ำทดลองดูตัวที่เจาะรู3แถวกันค่ะ วิธีติดตั้งวิธีใช้ก็เหมือนกัน คือเอาสปริงเกอร์ต่อเข้ากับสายยาง จากนั้นก็นำไปผูกยึดไว้กับไม้หลัก แล้วก็เปิดน้ำทดลองใช้กันเลยค่ะ ระบบน้ำสวิงไปได้ไกลไม่เท่ากับการเจาะแบบ2รูนะคะ น้ำกระจายอยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตรเท่านั้นเองค่ะ แต่ข้อดีก็คือจะสามารถลดน้ำลงบริเวณโคนต้นไม้ได้ด้วย เพื่อนๆชอบวิธีไหนก็ลองนำไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะคะ ที่สำคัญให้ใช้ท่อ PE เดินระบบน้ำแทนท่อ PVC จะช่วยประหยัดต้นทุนลงไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียว ลองทำดูค่ะได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ความคิดเห็นแชร์ให้กันฟังด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไร่รวยสุขก็ขอแชร์เทคนิคดีๆไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ